สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวไทยในเยอรมัน By Far วันนี้ฟามาชวนเพื่อนๆทำขนมจีบไก่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ไว้กินตอนเช้าเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เครื่องปรุงก็มีไม่กี่อย่างค่ะ ทำเองง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะ อร่อยแล้วก็ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง เนื้อไก่สับ ห้าร้อย กรัมค่ะ ใช้เป็นเนื้อหน้าอกแล้วก็เนื้อน่องอย่างละ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แครอทหั่นเต๋า เจ็ดสิบ กรัมค่ะ เห็ดหอมหั่นเต๋านะคะ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ รากผักชี สองต้นนะคะ แล้วก็กระเทียม สี่ กลีบค่ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนชาค่ะ น้ำมันงา สอง ช้อนชาค่ะ พริกไทยดำป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แผ่นเกี๊ยวค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ มาเริ่มต้นกันค่ะ นำรากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ มาตำให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เติมพริกไทยป่นลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะ จะละเอียดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักเนื้อไก่กันค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อตะกี้นี้นะคะ ใส่ลงไปในไก่ได้เลยค่ะ เห็ดหอมนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยเลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนชาลงไปค่ะ แล้วก็ขยำนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำมันงานะคะ สองช้อนชาลงไปเพิ่มค่ะ จริงๆใส่พร้อมกันเลยนะคะ เผอิญว่าฟ้าลืมใส่เมื่อตะกี้นี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ขยำอีกรอบนึงนะคะ ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ มาถึงขั้นตอนการเตรียมแผ่นเกี๊ยวค่ะ นำแผ่นเกี๊ยวทั้งหมดนะคะ ตัดตรงมุมทั้งสี่ด้านเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เตรียมซึ้งนะคะ และนำน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ทารอบๆตัวซึ้งเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมจีบของเราเนี่ยติดตรงก้นซึ้งค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำแผ่นเกี๊ยวนะคะ วางบนมือนะคะ ด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โดยใช้มือด้านขวาช่วยในการจับจีบนะคะ แล้วก็ตบตรงก้นนิดหน่อยค่ะ ส่วนมือด้านซ้ายนะคะ ค่อยๆบีบค่ะ แล้วก็นำช้อนโต๊ะนะคะ มาปาดด้านหน้าของขนมจีบนะคะ ให้สวยค่ะ แล้วก็นำลงซึ้งได้เลยค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ การจัดเรียงในซึ้งนะคะ ให้วางช่องห่างๆกันค่ะ อย่าวางติดกันนะคะ เพราะเดี๋ยวตัวเนื้อแป้งเนี่ยจะทำให้ติดกันได้ค่ะ ทำแบบที่ฟ้าทำเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ขนมจีบที่เราทำจะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ นำไปนึ่งได้เลยนะคะ ที่ไฟแรงค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ จนกว่าจะสุกค่ะ ตอนนี้ขนมจีบของเราก็สุกเรียบร้อยดีแล้วค่ะ ฟ้านำกระเทียมเจียวนะคะ โรยด้านบนของขนมจีบค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้หอมยิ่งขึ้นค่ะ ขนมจีบนะคะ กินคู่กับน้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวฟ้าแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ เป็นสูตรน้ำจิ้มที่อยู่ในขนมกุ้ยช่ายค่ะ กินด้วยกันได้นะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ หากทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย